รู้จักกับนิวจีริสุดา สาวเก่งภรรยาผู้เป็นแสงสว่างของแสตมป์อภิวัชร์เผยเส้นทางรัก สิบแปด ปีค่ะ นิวจีริสุดาภรรยาของแสตมป์อภิวัชร์ผู้หญิงที่เคียงข้างเป็นแสงสว่างให้นักร้องหนุ่ม เผยเส้นทางรัก สิบแปด ปีของทั้งสองคน นิวภรรยาของนักร้องหนุ่มเสียงดีแสตมป์ได้ย้อนเส้นทางรักของทั้งสองคน เจอกันตั้งแต่สมัยเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นก็คบหาดูใจกันสักระยะ จนกระทั่งแสตมป์และนิวได้เข้าพิธีวิวาห์เมื่อในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ท่ามกลางแสดงความยินดีของสองครอบครัวและเพื่อนสนิท รวมระยะเวลาที่คบหาดูใจกันจนถึงวันนี้รวมแล้ว สิบแปด ปีในด้านการทำงานบอกว่านิวเป็นสาวเก่งและแกร่งมากๆ ปัจจุบันเธออายุ สี่สิบสอง ปี เธอมีบทบาทในการดูแลและเคียงข้างสามีบนเส้นทางการเป็นศิลปินมาตลอด นิวเป็นผู้บริหารค่าย หนึ่งสองสาม เรคคอร์ด ที่มีแสตมป์อภิวัชร์เป็นนักร้องในค่าย ก็ต้องบอกว่านอกจากจะดูแลเรื่องต่างๆ แล้วในด้านจิตใจก็สำคัญมาก แสตมป์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ถึงภรรยาคนนี้ว่า นิวเป็นเหมือนแสงสว่างในความมืดมน เมื่อครั้งเขาหมดไฟในการเล่นดนตรี เธอได้แนะนำให้แสตมป์ทำงานเบื้องหลังที่ญี่ปุ่น จนกระทั่งได้เปิดค่าย เอช พี เอ็ม พี ดำเนินการนำศิลปินญี่ปุ่นมาแสดงที่ไทย เรียกได้ว่าดูแลทั้งหมดตั้งแต่เรื่องเงินทองไปจนถึงเรื่องจิตใจของสามีสุดที่รักค่ะ และเมื่อวันครบรอบ สิบแปด ปี แสตมป์ได้เคยโพสต์ถึงภรรยาไว้ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันหก ถึง สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ก็ สิบแปด ปีเต็มแล้วที่เรามีนิวอยู่ข้างๆ ขอบคุณตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมา ไม่มีแม้แต่วันเดียวที่นิวจะปล่อยมือไปจากเรา ไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนของชีวิตในวันที่สว่างที่สุด ขอบคุณที่ทุ่มเท ซื่อตรง เสียสละทุกอย่างในชีวิต support ให้เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบจนสุดทางโดยไม่นึกถึงตนเองเลยแม้แต่น้อย ซึ่งปัจจุบันนิวนอกจากจะดูแลเรื่องงานต่างๆของแสตมป์แล้ว เธอก็ยังมีธุรกิจสตูดิโอถ่ายภาพและการทำเพจการท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วยนั่นเองค่ะ